โรงเรียนบ้านข่อยมิตรภาพที่ 110 และโรงเรียนบ้านข่อยมิตรภาพที่ 110 สาขาบ้านแม่งาว ตั้งอยู่ที่ตำบลบ้านร้อง อำเภองาว จังหวัดลำปาง ก่อตั้งเมื่อพุทธศักราช 2482 ปัจจุบันมีผู้อำนวยการโรงเรียนคือ นายมานพ สิทธิกุณะ เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึง 6 มีนักเรียนทั้งหมด 56 คน โรงเรียนหลัก 41 คน และโรงเรียนสาขา 15 คน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาทั้งหมด 13 คน ประกอบไปด้วยผู้อำนวยการโรงเรียน 1 อัตรา ข้าราชการครู 7 อัตรา พนักงานราชการ 1 อัตรา ครูอัตราจ้าง 1 อัตรา เจ้าหน้าที่ธุรการ 1 อัตรา และนักการภารโรง 2 อัตรา
ด้านวิชาการ มีการวางแผนประชุมคณะกรรมการสถานศึกษา เพื่อจัดทำระเบียบแนวปฏิบัติเกี่ยวกับงานด้านวิชาการของสถานศึกษา มีแผนงานโครงการ ระเบียบ และแนวปฏิบัติ แต่งตั้งผู้รับผิดชอบ ประชุมขับเคลื่อน กำกับติดตาม สรุป และเผยแพร่ มีหลักสูตรสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ถูกต้อง ครบถ้วน ตามองค์ประกอบ และสอดคล้องกับบริบทและหลักสูตรท้องถิ่น โดยความเห็นของกรรมการสถานศึกษา นิเทศ ติดตาม การใช้หลักสาร และเผยแพร่ทางเว็บไซต์ของโรงเรียน มีการจัดทำระเบียบว่าด้วยการวัดและประเมินผลของสถานศึกษา ตามสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน มีเอกสารหลักฐานครบถ้วน ถูกต้อง และเป็นปัจจุบัน ตามที่กระทรวงศึกษาธิการกำหนด มีนโยบาย แผนการดำเนินงาน แผนการประกันคุณภาพ การจัดการเรียนรู้ในสถานศึกษา ในระดับคุณภาพดีเยี่ยม ตามเกณฑ์ห้องเรียนคุณภาพ มีการพัฒนาและส่งเสริมการใช้แหล่งการเรียนรู้ การใช้สื่อ DLTV สื่อเกม แพลตฟอร์มการใช้เทคโนโลยี การใช้ AI เพื่อการเรียนรู้และพัฒนาการเรียนการสอน นิเทศ ติดตามผลงานของครู และเผยแพร่ทางแพลตฟอร์มออนไลน์ มีนโยบายการจัดกิจกรรมแนะแนว ครอบคลุมส่งเสริมการเรียนรู้จัดกิจกรรมสอดคล้องกับความต้องการของนักเรียน และบริบทของโรงเรียน และได้รับความร่วมมือกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในการพัฒนางาน มีการแต่งตั้งคณะกรรมการนิเทศ วางแผน ประชุม ดำเนินงาน กำกับติดตาม 100% อย่างน้อยภาคเรียนละ 2 ครั้ง สรุปผลเผยแพร่ผู้ที่เกี่ยวข้อง ผู้บริหาร ครูทุกท่าน ทำวิจัยเพื่อพัฒนาคุณภาพสถานศึกษา อย่างน้อย 1 เรื่อง ต่อปีการศึกษา เพื่อพัฒนาการจัดการเรียนรู้ของครู และส่งเสริมกระบวนการเรียนรู้ของผู้เรียน ที่สอดคล้องกับข้อตกลงในการพัฒนางาน มีการจัดกิจกรรมร่วมกับชุมชน และหน่วยงานอื่นที่เกี่ยวข้อง เพื่อส่งเสริมการพัฒนาทางวิชาการและวัฒนธรรมอย่างต่อเนื่อง ด้านงบประมาณ การจัดทำแผนพัฒนาการจัดการศึกษา และแผนปฏิบัติการประจำปี โรงเรียนได้แต่งตั้งและประชุมคณะกรรมการจัดทำแผน แล้วจึงจัดทำแผนพัฒนาการจัดการศึกษาระยะ 5 ปี และแผนปฏิบัติการประจำปีงบประมาณ 2568 ที่สอดคล้องเชื่อมโยงกับนโยบายจุดเน้นของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาลำปางเขต 1 วPA ของผู้บริหารสถานศึกษา และมีสาระสำคัญครบถ้วน โดยแต่งตั้งคณะกรรมการการจัดทำแผน ประชุม พร้อมทั้งจัดทำรายงานการประชุม และนำเสนอแผนต่อคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน เพื่อขอความเห็นชอบ จัดทำแผนการใช้จ่ายงบประมาณที่ครอบคลุมแหล่งเงินทุกประเภทที่อยู่ในความรับผิดชอบของสถานศึกษา มีสรุปผลการเบิกจ่ายงบประมาณ และสรุปผลการดำเนินงานตามโครงการครบถ้วนและเป็นปัจจุบัน การสนับสนุนค่าใช้จ่ายในการจัดการศึกษา มีการแต่งตั้งคณะกรรมการภาคี 4 ฝ่าย และประชุมเพื่อร่วมพิจารณาให้ความเห็นชอบ โรงเรียนดำเนินการจัดซื้อหนังสือเรียน เครื่องแบบนักเรียน และอุปกรณ์การเรียน ถูกต้องตามแนวทางการดำเนินงานตามโครงการสนับสนุนค่าใช้จ่ายในการจัดการศึกษา ตั้งแต่ระดับอนุบาลจนจบการศึกษาขั้นพื้นฐาน โดยแต่งตั้งคณะกรรมการกำกับ ติดตาม และประเมินผลการใช้จ่ายงบประมาณรายงาน แล้วสรุปผลการใช้จ่ายงบประมาณเสนอต่อผู้บริหารสถานศึกษา งานพัสดุ ได้แต่งตั้งเจ้าหน้าที่พัสดุ หัวหน้าเจ้าหน้าที่พัสดุ หัวหน้าหน่วยพัสดุ ครบถ้วนและเป็นปัจจุบัน จัดทำแผนการจัดซื้อจัดจ้าง หลักฐานการจัดซื้อจัดจ้าง และรายงานการจัดหาพัสดุรายไตรมาส และมีการจัดทำทะเบียนคุมหลักฐานการจัดซื้อจัดจ้าง ทั้งในระบบ EGP ครบถ้วนทุกรายการ จัดทำบัญชีวัสดุ ทะเบียนคุมทรัพย์สิน และมีหลักฐานการเบิกและจ่ายพัสดุครบถ้วนและเป็นปัจจุบัน ทั้งนี้ได้แต่งตั้งกรรมการตรวจสอบพัสดุประจำปี ดำเนินการตรวจสอบพัสดุ รายงานผลการตรวจสอบต่อหัวหน้าหน่วยงาน จัดส่งสำเนารายงานผลให้ต้นสังกัด และสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดิน ครบถ้วน ถูกต้องตามระเบียบ งานการเงิน มีการแต่งตั้งเจ้าหน้าที่การเงิน กรรมการเก็บรักษาเงิน และกรรมการตรวจสอบหลักฐานการรับจ่ายเงินประจำวัน โรงเรียนได้ออกใบเสร็จรับเงิน จัดทำทะเบียนคุมใบเสร็จรับเงิน จัดทำรายงานการใช้ใบเสร็จรับเงิน รายงานเงินคงเหลือประจำวัน จัดทำทะเบียนคุมการรับและนำส่งเงินรายได้แผ่นดิน และรายงานการรับจ่ายเงินรายได้สถานศึกษาประจำปีงบประมาณ ถูกต้องและเป็นปัจจุบัน จัดทำทะเบียนคุมหลักฐานขอเบิก ทะเบียนคุมงบประมาณ ทะเบียนคุมเงินนอกงบประมาณ และทะเบียนคุมลูกหนี้เงินยืมราชการ ดำเนินการรายงานการเงิน รายงานบัญชีด้านการจัดการศึกษา และรายงานค่าสาธารณูปโภคในระบบ e-Budget ถูกต้องและเป็นปัจจุบัน การบริหารงานบุคคล การวางแผนบริหารอัตรากำลังในสถานศึกษา และงานวิทยฐานะ มีการนำข้อมูลข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ทั้งด้านปริมาณ และความสามารถตามเกณฑ์สำนักงานคณะกรรมการข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา และข้อมูลสารสนเทศอื่นที่เกี่ยวข้อง มาวิเคราะห์เพื่อจัดทำแผนอัตรากำลังระยะ 3 ปี ได้อย่างครบถ้วน ถูกต้อง เหมาะสม เป็นปัจจุบัน และสอดคล้องกับบริบทของสถานศึกษา มีการเสนอแผนให้คณะกรรมการสถานศึกษาพิจารณาให้ความเห็นชอบ และใช้แผนเป็นเครื่องมือในการวางแผนอัตรากำลังคนในสถานศึกษา ทั้งนี้ ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาร้อยละ 100 มีการจัดทำข้อตกลงในการพัฒนางานที่มีองค์ประกอบครบถ้วนและเป็นปัจจุบัน งานบำเหน็จความชอบ มีการดำเนินการประกาศใช้หลักเกณฑ์ กระบวนการ ขั้นตอน วิธีการ ในการพิจารณาเลื่อนเงินเดือน และหรือการเลื่อนขั้น และประกาศอัตราร้อยละการเลื่อนเงินเดือนของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาในแต่ละรอบการประเมิน แต่งตั้งคณะกรรมการประเมินผลการปฏิบัติราชการของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ตามที่สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานกำหนด ดำเนินการประเมินผลการปฏิบัติราชการตามแบบที่กำหนดในรอบ 6 เดือน ก่อนการพิจารณาเลื่อนเงินเดือน โดยมีการเสนอผลการพิจารณาการเลื่อนเงินเดือน ให้คณะกรรมการพิจารณาเลื่อนเงินเดือนสถานศึกษาให้มีความเห็นชอบ และแจ้งผลการพิจารณาเลื่อนเงินเดือนให้ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาในสังกัดรับทราบเป็นรายบุคคล และมีการประกาศรายชื่อข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาที่มีผลการปฏิบัติงานดีมาก ดีเด่น การพัฒนาข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา มีการจัดทำโครงการการพัฒนาข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาประจำปี โดยได้เสนอให้คณะกรรมการสถานศึกษาพิจารณาให้ความเห็นชอบ และมีรายงานผลการดำเนินงานที่มีองค์ประกอบครบถ้วน ข้าราชการครูและพนักงานราชการร้อยละ 100 มีแผนพัฒนาตนเอง ID Plan ที่มีองค์ประกอบถูกต้อง ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาร้อยละ 100 มีรายงานผลจากการประชุม อบรม สัมมนา ที่มีองค์ประกอบครบถ้วน ถูกต้อง และเป็นปัจจุบัน การลาของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา โรงเรียนมีคู่มือในการดำเนินการลาของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา และดำเนินการลาที่ถูกต้องตามระเบียบสำนักนายกรัฐมนตรี ว่าด้วยการลาของข้าราชการ โดยมีการบันทึกในใบลาที่ถูกต้อง มีทะเบียนคุมวันลา และแบบสรุปวันลาของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ในสังกัดประจำเดือน รอบ 6 เดือนที่เป็นปัจจุบัน โดยมีการรายงานผู้บังคับบัญชา เพื่อใช้ประกอบการพิจารณาเลื่อนเงินเดือน และรายงานผู้บังคับบัญชาตามลำดับชั้น การไปราชการ และการขออนุญาตออกนอกสถานที่ราชการ โรงเรียนมีคู่มือในการไปราชการ และการขอออกนอกสถานที่ราชการ ที่เป็นไปตามระเบียบที่เกี่ยวข้อง มีการดำเนินการไปราชการ ออกนอกสถานที่ถูกต้องตามระเบียบ มีการจัดทำสมุดทะเบียนคุมขออนุญาตไปราชการ และออกนอกสถานที่ที่ถูกต้อง เป็นปัจจุบัน โดยมีหลักฐานการอนุญาตจากผู้มีอำนาจ ในกรณีขออนุญาตไปราชการที่นอกเหนืออำนาจหน้าที่ของตนเองที่จะอนุญาตได้ งานการสรรหา บรรจุ และแต่งตั้งลูกจ้างชั่วคราว โรงเรียนได้มีการสรรหา บรรจุ และแต่งตั้งลูกจ้างชั่วคราวตำแหน่งครูผู้สอน 1 คน ตำแหน่งภารโรง 2 คน โดยกำหนดเกณฑ์การตัดสิน การขึ้นบัญชี ได้ดำเนินการประกาศรับสมัคร ตรวจสอบคุณสมบัติ ประกาศรายชื่อผู้มีสิทธิสอบดำเนินการสอบคัดเลือก และประกาศผล
ด้าน
บริหารทั่วไป โรงเรียนได้พัฒนาบุคลากร ผู้รับผิดชอบระบบข้อมูลสารสนเทศ จัดทำระบบฐานข้อมูล ได้แก่ ข้อมูลนักเรียน บุคลากร ครุภัณฑ์ อาคารสถานที่ และชุมชน อย่างครบถ้วนทั้ง 5 ข้อมูล เป็นปัจจุบัน จัดทำแผนงานประชาสัมพันธ์ และดำเนินการประชาสัมพันธ์เผยแพร่ข้อมูลผ่านช่องทางที่หลากหลาย การจัดระบบการบริหารและพัฒนาองค์กรโรงเรียนวางแผนพัฒนางาน
โรง
และบริหารจัดการศึกษาตามโครงสร้างภารกิจงาน 4 ด้านของสถานศึกษา และจัดทำแผนดำเนินธุรกิจอย่างต่อเนื่องสำหรับการบริหารความพร้อมต่อสภาวะวิกฤต BCP การดำเนินงานธุรการ โดยนำเทคโนโลยีมาช่วยเพื่อลดขั้นตอนการปฏิบัติงาน มีการจัดระบบเอกสารและระบบสารสนเทศที่เป็นปัจจุบันและถูกต้อง จัดบุคลากรรับผิดชอบงานธุรการโดยเฉพาะ โรงเรียนดำเนินการบริหารจัดการ ดูแลอาคารสถานที่ มีคำสั่งมอบหมายผู้รับผิดชอบงานอาคารสถานที่ปีการศึกษาปัจจุบัน มีโครงการความปลอดภัยของอาคารสถานที่และสภาพแวดล้อม จัดทำบันทึกสถิติด้านความปลอดภัยอย่างต่อเนื่อง โรงเรียนมีการบริหารความเสี่ยงและการจัดระบบการควบคุมภายในหน่วยงานที่เป็นปัจจุบัน รวมทั้งรายงานผลการควบคุมภายในให้เขตพื้นที่ทราบ โรงเรียนประสานราชการกับส่วนภูมิภาคและท้องถิ่น เพื่อระดมทรัพยากรเพื่อการศึกษาที่หลากหลาย งานเทคโนโลยีเพื่อการศึกษา พัฒนาให้บุคลากรสามารถใช้เทคโนโลยีเพื่อการศึกษาในการจัดการเรียนการสอน โรงเรียนแต่งตั้งบุคลากรรับผิดชอบการติดตามข้อมูลเด็กในเขตบริเวณของโรงเรียน จัดทำสำมะโนประชากรวัยเรียน และแต่งตั้งคณะกรรมการนักเรียนระดับโรงเรียน ประชาสัมพันธ์ให้ผู้ปกครองทราบเรื่องการรับนักเรียน ประกาศมาตรการป้องกัน และติดตามการรับนักเรียนอย่างต่อเนื่อง งานกิจการนักเรียน จัดทำโครงการกิจการนักเรียน แต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงาน จัดทำคู่มือการดำเนินงานครบทั้ง 4 กิจกรรม กิจกรรมสภานักเรียน โรงเรียนดำเนินการเลือกตั้งสภานักเรียน และแต่งตั้งสภานักเรียนระดับโรงเรียน ปีการศึกษา 2568 กิจกรรมลูกเสือเนตรนารี ผู้บริหารสถานศึกษา และบุคลากรทางการศึกษา ผ่านการฝึกอบรมบุคลากรทางการลูกเสือ แต่งตั้งกลุ่มกองลูกเสือ จัดทำโครงสร้างบริหารงานลูกเสือ และโรงเรียนได้จัดกิจกรรมเดินทางไกลลูกเสือเนตรนารี ประจำปีการศึกษา 2567 โรงเรียนได้จัดกิจกรรมศึกษาแหล่งเรียนรู้ในท้องถิ่น โรงเรียนจัดกิจกรรมปรับเปลี่ยนพฤติกรรมนักเรียนทุกวันศุกร์ของสัปดาห์ และเผยแพร่ประชาสัมพันธ์กิจกรรมที่หลากหลายทั้ง 4 กิจกรรม โรงเรียนแต่งตั้งคณะกรรมการบริหารโครงการอาหารกลางวัน และจัดทำรายการอาหารตามโปรแกรม Thai School Lunch และเอกสารจัดซื้อจัดจ้างเป็นปัจจุบัน โรงเรียนที่ได้รับรางวัลระดับเขตพื้นที่การศึกษา รางวัลชมเชยอันดับที่ 2 รางวัลการบริหารจัดการขยะรีไซเคิล โครงการ Renovate School รางวัลเหรียญทอง การเต้นประกอบเพลง Cover Dance Contest ลูกเสือต้านภัยยาเสพติด ประถมศึกษาปีที่ 1 ถึง 3 งานศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับเขตพื้นที่การศึกษา ครั้งที่ 72 ปีการศึกษา 2567 การดำเนินงานตามนโยบายยกระดับคุณภาพผู้เรียน ทักษะวิชาการ ทักษะชีวิต และทักษะอาชีพ